ชัย
เสียงวิงวอน
มอบรางวัลมาแล้วจัดให้ตามคำขอนะคะ
อ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา
มอบให้คณะท่านเจ้าภาพในฉากนี้เลยครับ
แฟ นเก่าใหม่ได้ มา ตั้งตาชม กระต่าย
ฟังให้เพราะนะแม่นะ
กระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จัก
เดี๋ยวมานะ
ฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้
ตามคำขอนะครับจัดให้คณะท่านเจ้าภาพในฉากนี้เลยนะครับ
ใจ ขอบคุณสำหรับที่ขอมาให้รางวัลมานะครับ
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจ
ในบทเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์
แม้ ถิ่น นี้ ไทย เหนือใต้สายสา อนุรักษ์ศิลป์โบ ราณ สืบลูกหลานไทยแล ฝากลิเกรุ่น หลัง
กูรำเรื่องมึงไม่ได้
ไว้
ปวดขา
ในฝั่ง ใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองเก้าแสน ต่ำตา พี่แบงค์มอนิเตอร์ดูนะ
วันนี้จะแสดงให้จบในท้องเรื่อง ผู้เสียสละครับ
ดังแล้วไม่เลิก เลิงลา ดังแล้วไม่เลิกเลิงลา ลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุน อุปถัมภ์
เดี๋ยวเผื่อพี่เขาจะมาตบอีกรอบนึง
ไม่มองข้ามยามคน
ตามคำขอครับจัดให้นะฮะ
โล กเหงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้น ใจ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณที่มาแล้วนะฮะรางวัล
มาแล้ว
แสงทุกขันเหมือนจัน
น้ำใจ ขอบพระคุณครับ
ทรา
มาแล้ว
สุดยอด
จากฟ้าข้าฟัน
ใจ ขอบคุณค่ะ
โทใน
ขอให้ร่ำรวยมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
กระต่ายนั้น ของดวงจันทร์หวานใ
ปรบมือให้คุณพี่หน่อยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
จ
ส่งแสงเจิดจ้า สายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนใจ
รางวัลให้ใครครับแจ็คเหรอแจ็ค
เก้า
ดวงเก้ารับรางวัลด้วย
ใครครับ ดวงเก้าขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน ขอทานศรัทธา แฟนเก่าไม่ได้ มา ตั้งตาชมกระต่าย กระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่าย ไม้จันทร์ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ สำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
แฟนถิ่นจีนไทยเหนือใต้สายสา อนุรักษ์ศิลป์โบราณ สืบลูกหลานไทยแลนด์ ฝากลิเกรุ่นหลัง ไว้ได้ฟัง ใจ แฟนตัวตายตั
ดวงเก้าครับ
วแทนอย่ามองก้าวแส
รับรางวัลครับ
น
รับรางวัลด้วยครับดวงเก้าขอบพระคุณครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ
ต่ำ
ก็ชื่นชมชื่นชอบนะ
พี่แจ๊ค เข้าค่ะ
คุณยายใช่ไหมคุณยายใช่ไหม
ดังแล้วไม่เลิก
เออคุณยายยก
เลิกลา
แบ่งให้พี่ร้องสักท่อนได้ไหม
ทำไม รางวัลเนี่ย ดังแล้วไม่เลิกเลิกลา ถึงชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุบอุปถัมภ์
ของแกไม่ค่ะเนี่ย
ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงาเศร้าโศก กล่อมโลกให้สุขลง คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้นใจ
ไม่ขัดใจนะครับมอบให้แล้วในฉากที่ แจ็คนำชัยและดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับพบกันอีกครั้งในฉากนี้
แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้าข้าฝัน โท ในกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ
ส่องแสง เจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ
ดู
เหมือนกระต่ายอ่อนใจ
ได้รางวัลแล้วอ้อนหน้าดู
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจและเสียงปรบมือมอบให้นะครับตามคำขอของคณะท่านเจ้าภาพ
ขอบคุณด้วยนะครับ จบไปแล้วครับกระต่าย